เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กเสนอเมนู อุปลาครับผม อุปลาทับทิมนะครับ ปลาทับทิมครับผมหั่นไว้เรียบร้อย เครื่องครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียม ตำไว้แล้ว แล้วก็ใบโหระพาต้นหอม น้ำปลาร้า ผงชูรสรสดี อุปลาครับผมทำมาเลยมาเลยครับผมปลาทับทิม เครื่องที่เราโขลกไว้แล้วข่าตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นใส่ขมิ้นด้วยนะครับผมหอมๆเหลืองๆปรุงเลยครับผม รสดีรสดี น้ำปลาร้าครับผม ผงอร่อยครับ แล้วก็เครื่องครับผม นี่หอมใบโหระพา คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ครับครับ เติมน้ำล้างคลุกไปหน่อยครับผม โอเค เปิดไฟกลางนะครับผมไฟกลางครับผม อุปลาทับทิม ครับหอมๆครับพี่น้องเอ้ย กับผักนานาชนิดมากินข้าวด้วยกันครับผม เมนูอีสานพื้นบ้านเฮาแซ่บๆได้พี่น้องอุปลาทับทิม สวัสดีครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับ เสนอเมนูอุปลาทับทิมครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับ ตอนนี้ไงครับพี่น้อง โอ้นัว มาเลยเลยพี่น้อง ปลาทับทิมก็จะมีความมันในตัว ใส่กับปลา นัวปลาแดกนัวปลาล่าโอ้โหสุดยอดเลยครับผมเมนูอีสานบ้านเฮา บริหนึ่งข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวเหนียวหลายเดี๋ยวเป็นง่วงนอน รอเสาร์อาทิตย์ โอเมก้าสูงเหมือนกันนะครับผมปลาทับทิมปลา นิล หอมมัน หอมเครื่อง เห็ดปลาร้า จะเลือกอาหารอีกแล้วคือ เขาตักมาเต็มถ้วยเลย แซ่บๆครับผมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องทางไกลทางไกลแซ่บครับผม ยันบ่เผ็ดเลยเอาพริกหน่วยมาอีก แรดดิสแรดดิส ออก เป็นเฟื่อนเนี่ย บางคนไม่ค่อยกินเนาะ ไข่กับหัวไชเท้านะครับผมเฟื่อนๆเนี่ยจะหน่อย ปลาสด เนื้อหวาน ตักข้าวจะเต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องทางไกลทางไกลโอ้ควันหอมหอมหอนหอน เห็นไหมครับ อูปลาในน้ำบ่ละมันสิเครื่องมันสิได้นัวในหันเลยนัวในหม้อในหยังเลย เมนูพื้นบ้านอีสานบ้านเฮา อุอ่อมหมก วันนี้มันจะนัว น้ำน้อยๆ หมก มันมีน้ำ เครื่องมันสิอยู่ในหั้นเลย หอม ถ้าหมก สมัยแต่เฮ็ดนา เฮ็ดนาอยู่ท่ามก็หมกใส่ใบตอง โอ้ย หอมครับผม ใบตองสาด อยู่โน่น โอ้ ว่าแต่สิบ่เผ็ด เอาพริกมากินนำ เผ็ดอยู่ครับผม โอ้ หอม กับข้าวทุกอย่างถ้าทำสดๆ ใหม่ๆ หอมๆ เฮ็ดให้กระตุ้นอยากกินข้าวหลายๆ กินไปนำ เว้าไปนำเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งกินคนเดียวเดี๋ยวเหงา โอ้ ว่าหมกส่วนน้ำ ส่วนน้ำก็ไปเดี๋ยว เรื่องใต้ลงนะหนูนี่ พอควรครับ อย่าเข้มหลาย กินหวานก็จะหวานหลาย เข้มก็จะเข้มหลาย กึ่งๆ กลางๆ กินไปแล้วก็กินผักตาม มันจะช่วยได้ กินไป เรื่อย หัวปลา มากินหัวปลาคือกันครับผม มัน หัวปลาทุกปลาแหละ คุณพ่อและคนเฒ่าคือมักกิน คนเฒ่าโบราณ มากินหัวปลามันมัน เหงื่อเหลือมากแล้ว ปลานิลปลาทับทิมเป็นปลาที่ขยายพันธุ์ไว มีบ่อกันโอ้ ปลาพวกนี้ไว้ เขาเดียวครับ ปีหนึ่งไงเหรอ ปีหนึ่งออกลูกออกหลานเหรอ ขอบคุณคนที่นำเขาเด้อปลาพวกนี้ปลามาให้ คนไทยได้กิน ปลานิลปลาทับทิม เดี๋ยวนำมาเลี้ยง นำเขา20-30 ปีที่แล้วเนี่ย นี่ขยายพันธุ์ไปทั่ว ประเทศ เลี้ยงเป็นพาณิชย์เลี้ยงกินเลี้ยงขาย ยอดเลย น่าจะ 30-40 ปีเนี่ยมั้งปลาทับทิมปลานิลเข้ามาในเมืองไทย เพราะสมัยน้อยๆผมก็ บ่เห็นนะ สมัยแต่เลี้ยง สมัยแต่ใส่เบ็ดใส่หยังแต่ตอน7 ขวบ8 ขวบ หรือว่าสิด้วนกว่านั้นบ่ กินไปกินมาเขากินเบิดอีหลีพี่น้องเอ้ย เต็มถ้วย กินแซ่บกินมันไปเรื่อย โอ้ เอาจนเบิดพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย นัว สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผม อุปลาทับทิมแซ่บๆหอมๆคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมมักไลค์มักกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮาเมนูหลากหลายครับผม มีเวลาก็เลยเฮ็ดกับข้าว ที่เฮ็ดอย่างๆแหน่จักหน่อยเวลาหน่อยก็เลยเฮ็ดไวๆ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ารับชมครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม